หลังจากคลิปที่แล้วนะคะ ที่เราเสร็จงานที่วัดพลาหารในวันที่ 19 ตุลาคมนั้นเลยเนี่ยเราก็มีงานต่อนะคะ
เย็นวัน
ซึ่งงานเนี่ยไปไหนไม่ไกลเลยค่ะงานที่
บ้านค่ะ
2 นะคะ อยู่ใกล้กันกับบ้านงานงานแรกเลยค่ะวันที่ 19 นี้นะคะ
ค่ะ
เราเดินทางมาอยู่ที่บ้านงานคลอง 6 คลองหลวงจังหวัดปทุมธานีอีกเช่นเคย
ซึ่ง
เย็นในวันเดียวกันนั้นเลยเนี่ยเราก็เดินทางรีบมาตั้งเครื่องดนตรีไทยที่บ้านงานเลยนะคะเริ่มทำการบรรเลงตั้งแต่วันที่
โดย
19 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 21 ตุลาคมคลิปเนี้ยอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายบรรยากาศมาให้ดูมากนะคะเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยค่อนข้างรีบตั้งเครื่องดนตรีไทยกันสุดๆเลยค่ำคืนแรกที่ทำการบรรเลงที่บ้านงานคลอง
ในค่ะ เพราะ ค่ะ
6 คลองหลวงก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานนะคะ
นะคะ
ได้รับคำชื่นชมมากมายเลยค่ะกราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ
ต้องค่ะ
ที่มอบรางวัลน้ำใจให้กับวงปี่พาทย์และก็ต้องกราบขอบพระคุณสำหรับการดูแลและต้อนรับพวกเราเป็นอย่างดีมากๆเลยนะคะเช้านะคะ
และเรา รุ่งคะ
เราทำการบรรเลงที่บ้านงานก่อนสักและเราก็ได้ย้ายเครื่องดนตรีไทยนะคะ
พัก
มารอที่วัดพลาหารค่ะ หลังจากเสร็จงานนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปงานอะไรกันต่อฝากติดตามกันด้วยนะคะ
ค่ะ ต่อ
ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนกันบ้าง